สวัสดีครับมื้อนี้ก็อยู่กับเพจเกษตรทตเนาะเพจเกษตรทตก็เป็นคนอำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมิครับมื้อนี้ที่พาไปเที่ยวงานเจ้าพ่อพญาแลเนาะครับ กะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสุดท้ายแล้วนะมื้อลงคลิปนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับเป็นมื้อสุดท้ายแล้ว ผมก็จอดรถไว้หน้าโรงเรียนสตรีนะครับย่างเข้ามาก็สิเป็น ร้านขายผลไม้ร้านขายเสื้อผ้าเนาะครับแล้วก็ข้ามฝั่ง มาจากน้อยก็มาฮอด อนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลนะครับของกินหลายหลายพี่น้องก็เลย เรียกบ่ถูกว่าสิซื้อร้านใดแน่เนาะครับ นี่ก็เลยย่างเล่นๆเลาะๆไปก่อนขนาดไปเตเว่นเนี่ยนะครับไปช่วงเลิกงานหลังเลิกงานเนาะครับคนก็ยังหลายคนเต็มเลยครับขนาดประมาณสี่โมงกว่าๆเก็บห้าโมงนะ คนก็เริ่มแน่นแล้วนะครับมาย่างหาซื้อของอยู่ของกินเนาะครับของหลายก็ อีหลีพี่น้องของอยู่ของกินเกาลงเกาลัด ขนมเบื้องโอ้ยพุ่นนะครับมีแต่อันเป็นตาแซ่บครับ นี่ครับ บรรยากาศก็ยังคือเก่าครับคนก็คึกคักครับสำหรับปีนี้เนาะก็มาใส่แป้ซอย ดีอยู่ครับอันนี้ก็ร้านเกาลัดนะครับข้างหน้าเขานี่นี่ครับ เกาลัดขวาใหม่ๆหอมๆนะครับนี่ขนมต้ม นะครับ ของกินหลายครับครับพี่น้องบ่แม่นอะว่าว่าแต่ของหวานของคาวอาหารทะเลนี่เต็มเลยครับ ตามใจที่เขาจะเรียกซื้อกินพอย่างมาเมียกับนี่แหละครับอะโวคาโดปั่นร้านนี้เลยครับ ครับพอได้หาย เมียจากน้อยนะครับบ่ได้สดน้ำเย็นๆเนาะหอยทอดก็มีเพิ่นเนี่ยพี่น้องย่างเรียนมามีแต่ของกิน พิซซ่าก็มีครับเพิ่นน่ะพิซซ่ามินิเนาะครับ นี่บรรยากาศที่มา อันนี้มาช่วง หัวค่ำเลยครับช่วงหลังเลิกงานคนก็ยังหลายแล้วถ้า ค่ำพวกนี้อาจจะหลายกว่านี้ครับนี่คือลาน โอท็อปนะครับร้านโอท็อปก็กำลังเตรียม เล่นนะครับ นี่คือบรรยากาศ ลานกาชาดหรรษาจังหวัดชัยภูมิอันนี้ก็คนหนาแน่นได้หัววันเลยครับเนี่ย สำหรับมื้อนี้ก็ขอเชิญชวนนะครับวันที่ยี่สิบมื้อนี้เป็นคืนสุดท้ายมื้อสุดท้ายแล้วของงานเจ้าพ่อพญาแลก็ให้พี่น้องมาเที่ยวมาชม ครับมื้อนี้มาจับ มาซื้อของใช้ของอยู่ของกินครับ ก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วสำหรับงานเจ้าพ่อพญาแลครับ ร้านนี้เลยเมียมากหลายเลยครับ ร้านเนี่ยแซ่บแซ่บครับ เมียว่าแซ่บคักท่าน นี่ครับ ย่างไปย่างมาก็ได้ หอยดองร้านนี้ก็แซ่บคือกันพี่น้อง นี่บรรยากาศดี <coughs> เราคนก็หลายคนขนาดแต่เว้นๆอยู่กับคนก็ยังหลายครับ คุณนะครับเบิ้งคนนี่ครับ อันนี้หัวก็ห้าโมงแลงเนี่ยนะพี่น้องห้าโมงแลง คนก็ยังหลายมื้อนี้แห่งที่คนหลายครับมื้อวันที่ยี่สิบเนี่ยคนมื้อสุดท้ายแล้ว นี่มาได้ข้าวหลามนะครับ ข้าวหลามอีกหน่อยนึงซื้อไปฝากแม่ย่าเนาะครับนี่ แซ่บๆบัดนี้กลับแบบนี้แล้วครับผัดหมี่โคราชเนี่ยผมมักผัดหมี่โคราชครับเพราะว่ามันมีรสชาติหวานนะครับผัดดั้งเดิมเก่าเนี่ยมันจะเป็นรสหวานๆเผ็ดๆจังน้อยที่ผมมักหลายครับสำหรับผัดหมี่ย่างซอดออกมากับเส้นหน้าโรงพยาบาลมันเถอะครับย่างตรงออกไปพุ่น ตรงออกไปทางทิศตะวันตกกับมาฮอดหน้าอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลเนาะครับ นี่ นี่คือจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียน เพื่อไหว้สักการะเจ้าพ่อพญาแลเนาะครับ พอไหว้เสร็จแล้วกะหาซื้อแนวอยู่แนวกินอีกจักหน้อยครับ นี่คือลานหน้าอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลนะครับ คนก็หลายครับ คนก็มาถ่ายรูปบรรยากาศช่วงแลงมันบรรยากาศดีครับ แสงกำลังสวยครับก็ถ่ายรูปออกมาสวยงามครับสำหรับหน้าลานเจ้าพ่อพญาแลเนาะครับ ตรงข้ามเจ้าพ่อพญาแลก็สิเป็น เป็นเวทีของอบจนะครับก็จัดแสดงหลายๆบ่ซ้ำกันแต่ละมื้อเนาะ